2020 2021 2022 มิชลิน 3 ปีซ้อนที่นี่คือธนาโอชา
ที่นี่มีเมนูเยอะมาก มีข้าวด้วย มีข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดง เกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวหมู ปอเปี๊ยะสดเยอะมาก ฮัลโหลทุกคน สวัสดีตอนเช้า วันพัก ป่วยๆของเราที่เชียงใหม่นะคะ วันนี้เราจะอยู่ที่เชียงใหม่เป็นวันพักป่วยของเราวันสุดท้ายแล้ว เราหายแล้วเรากำลังจะเตรียมตัวเดินทางไปต่อกันที่ดอยอินทนนท์แต่ก่อนที่จะไปดอยอินทนนท์เราก็ต้องไปหาของอร่อยๆใส่ท้องก่อน วันนี้จะพาไปกินธนาโอชา เดี๋ยวไปดูกันว่าน่ากินขนาดไหน ตอนนี้มาจอดรถเมื่อกี้ผ่านหน้าร้านมาคือ คนเยอะมากไรเดอร์เยอะมาก แบบน่าจะอร่อยมากหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองไปดูกันนะ
ไอ้ปอเปี๊ยะสดธรรมดาทำไมเอาปอเปี๊ยะปูมาหา
ทุกคนเรามาถึงหน้าร้านแล้วคนเยอะมาก ต้องต่อคิวนะ ทุกคนคนเยอะมาก เราสั่งไปเป็นเย็นตาโฟนะ เย็นตาโฟเส้นใหญ่ เอออันนี้ไม่ใช่ แล้วก็สั่งบะหมี่แห้งก๋วยเตี๋ยวแคะที่นี่มีเมนูเยอะมาก มีข้าวด้วย มีข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดง อะไรต่างๆ เกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวหมูปอเปี๊ยะสดเยอะมาก ก็เลยสั่งก๋วยเตี๋ยวมาสองแบบ เย็นตาโฟกับก๋วยเตี๋ยวแคะ โอ้ เรามาชิมเย็นตาโฟกันก่อนนะถ้วยใหญ่มาก เราสั่งมาสองถ้วยจะหมดเนี่ย ของเจนไม่หวานนะเย็นตาโฟ
พี่น้ำชิมตรงที่มันซอสไม่รส
อร่อยอ่ะ อร่อยกว่าร้านนั้นอีก ร้านนั้นหวาน
ได้ปรุงไหม นะได้ปรุงเพิ่มยัง
อร่อยมาก
น้ำแข็งคือจืดมาก
เราชิมก๋วยเตี๋ยวแคะกัน สั่งเป็นบะหมี่แห้ง
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวแค้นจะเป็นแบบเนี้ยจะมีอันเนี้ย แล้วมีอันเนี้ย
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวแห้ง
เอาน้ำไหม
ไม่มีซอสเลยนึกว่าจะเป็นซอสดำ ก๋วยเตี๋ยวแห้ง อิ่มแล้วธนาโอชาเช็คบิลมา225 บาท เย็นตาโฟที่สั่งไปรสชาติอร่อยอยู่นะ ก็แบบเย็นตาโฟอะโฟยำ แต่ของพี่เอสั่งเป็นเย็นตาโฟเฉยๆไม่ยำ เหมือนมันหวานไปหน่อยนึง แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแคะก็ไม่ค่อยเข้าใจรสชาติเพราะว่าสั่งแห้งไป ก็เหมือนแบบแค่ ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรมาแบบเสร็จสรรพแล้วแค่ไม่ใส่น้ำแต่ไม่เข้าใจว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบอย่างเช่นแบบเคยกินก็จะใส่ซีอิ๊วใส่ถั่วอะไรแบบนี้แต่อันนี้ไม่มี แต่ของพี่น้ำก็สั่งก๋วยเตี๋ยวแคะเหมือนกันแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวแคะ น้ำใส ก็จืดจืดแบบจืดเลยขนาดเราเป็นคนกินจืด <laughs> จืดมาก แต่ว่าร้านนี้เขาได้มิชลินไกด์ด้วยนะ 2020 ลูกชิ้นแคะก็ เฉยๆ
หากาแฟกินก่อนเดินทางต่อ
บายบาย วันพักป่วยที่เชียงใหม่ 3 วัน 3 คืน เจอกันที่ดอยอินทนนท์